ฉีดยาแบบแกะ
พามาเบิ่งอีตัวน้อยพี่น้อง อีตัวน้อย ซึมเลยมื้อนี้ซึมเลยบ่ได้มาเล่นนำเลยครับ ปกติก็สิมาแบบ เอาอันนี้สีไปสีมา อันเบิ่งทรงเมื่อยๆหายใจเร็วๆพี่น้องหายใจเร็วๆมีน้ำตาไหล ซึมลงบ่สดชื่นเนาะ ลูกหลาไปจังไดแหน่ ลูกหลาคำแพง สู้เด้อลูกเด้อสู้เด้อค้ำคูณคุณพระคุ้มครองรักษา ไปเบิ่งแหน่มันมีอยู่ไสแหน่น้ำตุ่มน้ำตนน้ำโต
ยังนี่
บ่มีบ่มี
บ่มี
บ่มีบ่มีตุ่มเนาะ เอาลูกสาวคนสวยนี่ยังบ่มีตุ่ม พี่น้อง แต่ว่าเมื่อย เมื่อย ซึมนะครับผมน้ำตาไหล แต่ปกติก็น้ำตาไหลอยู่ดอกล่ะแต่ว่าอันตอนนี้เพิ่นซึมหลายขึ้นนะครับผม ซึมเพลียแล้วโอ้ยหลับตามึงตลอดเวลาพี่น้องเอ้ย ก็สิเมื่อยแห้งเติบของเพิ่นอยู่นะครับผม มีหายใจลำบากนำ เหนื่อยแล้วก็หายใจลำบาก นี่ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้ รับรู้สถานการณ์นะครับผมแล้วก็การ ใส่ยานะครับผมเดี๋ยวของน้องนี่เพิ่งจะเริ่มให้ยานะครับเป็นมื้อแรก นะครับได้1วันนะครับผม ก็รอติดตามตอนต่อไปนะครับผมว่าเป็นจั่งใดอาการของน้องสิดีขึ้นบ่ครับเดี๋ยวบ่าวปอพามา ชมอีกนะครับผม ฮัลโหล
อันเด็กดม
มื้อนี้มื้อที่สอง แม่นบ่
เป็นหวาน มายากินยา
มื้อก่อนมาจดมื้อวานนี่ก็เป็นมื้อหนึ่งไงก็นับเป็นมื้อหนึ่ง
เดี๋ยว
มื้อนี้ก็มื้อที่สอง
มานี่แข็งแรงแล้วเว้ย
เริ่มปฏิเสธแล้ว
เออเศร้ายากินยาเลย อยู่ไรอยู่
แหน่ส้นกันหันน่ะไปหันมาหันน่ะ
เออ นี่ไข่แนนกอกง่ายมันบ่ดี จับหูดังมันขึ้นซองหู กินน้ำยานาง ตามันแดง
มื้อนี้ก็สดชื่นขึ้นนะพี่น้องมื้อที่3นะบ่มี นะขี้ตาบ่มีล่ะพี่น้องบ่แม่นซึมมืออยู่คือเก่าแล้วดีขึ้นดีขึ้น สัตวบาลเพิ่นว่าอันอิหยังก่อ ไข่ลงขาพี่น้องไข่ลงขา ก็ซื่นละ ซื่นนี่ละอ่ะ สู้ๆลุยต่อไปนะลูกนะแข็งแรงนะ แข็งแรงแข็งแรง เห็นซึมแล้วก็เมื่อยใจน้ำ <laughs> เห็นซื่นแล้วก็ดีใจน้ำเด้อลูกหลาคำแพง เห็นสดชื่นแล้วก็ดีใจน้ำ นี่ล่ะมายามท่าดีละ ไปหาเก็บบักหว่าก่อน มานี่เบิ่งคนสวยมาแล้วนั่นน่ะเขามาแล้วพี่น้องเขามาแล้ว คนสวยมาแล้วมื้อนี้ซื่นสดใสบ่มีไข่ อันนี้ ฉีดยาไปน้ำเข็มหนึ่ง มื้อนี้มื้อที่สาม มื้อที่สามหรือมื้อที่สี่ลูกมื้อที่สี่เนาะ เอาอยู่ดีมีแห้งคุณพาคุ้มครองเด้อลูกเด้อ นี่ครับผมพยายามเพิ่นแต่เช้าเลยคนสวยอ่ะ ไม่ยามเพิ่นแต่เช้าเลยคนสวยของข่อย ตาก็เศร้าแดงแล้วพี่น้องตาก็เศร้าแดงแล้ว นี่นะ แบบคือว่าถ้าบ่เป็นโรคถ้าบ่อิหยัง ถ้าบ่เมื่อยบ่เป็นไข้บ่เป็นหยังนี่นะ ก็เน้นเฮานี่สิลุกมาหาโลดพี่น้อง ย่างเล็งมาหาเลย ตัวเดียวอันกันกับอันอยู่ให้หน้าที่ ไปเลี้ยงวังแรงหันพี่น้อง ที่เพิ่นกำลังสิโง่งมอันนี่โค้มหัวน่ะพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวเพิ่นกำลังจะโค้มหัวเฮาพี่น้องเอ้ย คนสวยเอ้ยคนสวย มักให้เล่นพี่น้องมักให้เล่น มักให้เล่น มีน้ำตาทั้งนี้นิดนึงเช็ดออกก่อนลูก เช็ดน้ำตาออกก่อน พี่น้อง คนจ๋วย คนจ๋วยวันที่ 4 นะ วันที่ 4 นะ วันนี้วันที่ 4 วันที่ 4 สดชื่นนะ สดชื่นแล้วนะครับ สดชื่นแล้ว วันที่ 4 ของหนู กินหญ้าบ่ กินหญ้าโซ่เลย เออ กินเฟืองโซ่เลย กินโชว์เลย กินโชว์เลย กินอีก กินอีก กินโซ่แล้วลูก กินโซ่แน่ จอยยังได้เจอเลย สาวน้อยคือมีน้ำตาเนาะสาวน้อยคือมีน้ำตา สาวน้อยคือมีน้ำตา น้ำตาย่อยปกๆออกมาเลยเนี่ยน้ำตาย่อย น้ำตาย่อยปกๆดีใจหรือว่าน้ำตามันไหลออกเองลูก เออ น้ำตามันไหลออกเองหรือว่าน้ำตา ดีใจฮะ ดีใจหลายบ่หรือจังหน่อยคนจุ มื้อนี้ลูกสาวคนสวย สดชื่นดีบ่ นะสดชื่นมาเล่นน้ำแล้วเห็นเราเพื่อพี่น้อง มื้อนี้เป็นมื้อที่เท่าใดนอนี่ วันนี้เป็นวันที่5ว่าซั่นครับพี่น้อง เป็นมื้อที่5จากอันติดเชื้อหยังเนาะ บ่มีแห้ง เป็นไข้ขึ้น เนาะแต่ว่าบ่มีตุ่มเนาะ บ่มีตุ่ม เพิ่นว่าขาไข่ขาข้างใดว่าไข่ใช่ล่ะเบิ่งกันนะ จะมักเล่นน้ำ เล่นน้ำดีครับพี่น้อง ย่างมาใส่โลดคันเห็นคนน่ะย่างใส่โลดย่างมาหาเลย มันเพิ่นสิเชื่องๆนะพี่น้อง เป็นเชื่องๆมักให้เล่นครับผม มักให้เล่น ครับมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอัปเดตนะมาอัปเดต สาวน้อยนะครับผม บ่เป็นสาวน้อยจูบูจูได้สาวน้อยงัวน้อยครับผม สาวน้อย เนี่ยครับผม เฮ็ดหน้าตาแบบฟินๆครับพี่น้อง ก็นี่แหละครับผมวันนี้ก็มาอัปเดตมื้อที่5ก็สดชื่นดีนะครับผมสดชื่นดี แต่ว่างวดตัวนี้เพิ่นฉีดยาฆ่าเชื้อไปเข็มหนึ่งนำนะพี่น้อง นะครับ มีปศุสัตว์อำเภอเพิ่น ส่งเจ้าหน้าที่มาฉีดยาให้นะครับผมเป็นยา ลดไข้นะครับยาลดไข้บ่เป็นยาฆ่าเชื้อเด้อพี่น้องปอเว้าผิด ฉีดยาลดไข้ให้นะครับ มื้อแรก มื้อที่สองครับมื้อที่สองมื้อแรกซึมแห้งหลาย ตอนนี้ก็เป็นหายเป็นปกติดีแล้วครับวันที่5ก็เลยพาพี่พาน้องมาอัปเดตนะครับผม ให้ได้รับทราบรับชมนะครับผม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่แวะมา รับชมแล้วก็อัปเดตคลิปกับบ่าวปอนะครับผมการ ดูแลงัวนะครับรักษางัวในช่วงที่มีโรคระบาดอยู่นะตอนนี้นะครับพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้บ่าวปอแหน่เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปนะครับให้พี่น้องได้รับชมต่อไปนะครับผม กด ติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนเด้อครับผมสาวสวย สาวน้อยบอก สบายดีแล้วค่ะสบายดีแล้วค่ะแล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะว่าซั่นนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม คนสวย แกมาทำอะไร แกมาทำอะไร ฮะ มันเป็นอย่างจะมีน้ำตาฮะ มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วมาแล้ว <laughs> มาแล้ว เรามาแล้ว